โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ซี เอส ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่ใน Far Cry เหมือนเดิมนะครับ โอเค part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบสาม ป่ะ โอเค part ที่เท่าไหร่ไม่สำคัญครับ อยู่ที่ โอ้ย ชนเลย ไป เดี๋ยวจะไปทำภารกิจนะครับ ปึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ย ดิฟดิฟ ไปไหนกันดี ไปไหนกันดี ว้าว นี่มันน้ำตกนี่ว่า ก็ไม่ได้ทำภารกิจสนานเลยครับ เสาร์อาทิตย์นี้ โอเค มา เอ๊ะ แล้วกูมาทำอะไรวะเนี่ยตอนนี้ ไป อย่าเสียเวลาเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วเมื่อกี้กูจะทิ้งรถทำไมวะ เออ ผมก็งงกับตัวเองนะครับ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน แผนที่ แผนที่ ตรงนี้ครับ โอเค เราจะต้องไปทางด้านนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมไปถึงก่อน เดี๋ยวผมจะอัดต่อนะครับ ตอนนี้ก็สต็อปไปแค่นี้ก่อน โอ้เย่ วันนี้ โอเคครับ มาถึงที่หมายแล้วนะ โอ้ย แม่งหาทางมาตั้งนานครับ หาทางมาตั้งนาน โอเค เจอไอ้บั๊กแล้วครับ ไม่รู้ทำไมเสียงกล้องนะวันนี้ โอเค มารับภารกิจต่อนะ
How the f... You? <laughs> You fucker. You took your time getting here, didn't you?
ไอหัวดอ
Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith. Keith just cries all the time now.
โอเค รับภารกิจ มานะครับ
Actually, it's become a bit of a drag.
Just shut up.
No, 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 no. We've got a little history lesson for you.
หุบปากไปเลย
Listen up. Remember Zheng He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings?
โอเคเดี๋ยวรอรับภารกิจ
Remember him?
นะ
Yes, Mister Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question,
ฉันมีสเตอร์บัคแกเข้าใจ
answer me back, all right?
ป่ะแกต้อง จำ
Well, fucking Zheng He, he's got this captain called Lin Kong.
ฉันไว้นะ เว้ย
And Lin Kong
ลิงกอง
goes fucking AWOL
ลิง กอง
with his ship's hold, the Chengyang, full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Zheng He,
โอ เคภารกิจ นี้ก็ไม่มีอะไรมากมั้ง
mm, fucking Zheng He,
น่าจะให้เข้าไปบุก
he sinks his little empire in just a few years.
อย่างด้านในอีกตามเคย นะครับ
What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure, the treasure,
เจสัน
nobody knows where it is. It's not on the boat anymore.
นายต้องเข้าไปยังเหมืองใต้ดินด้านล่าง
Hmm?
นั้น
And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody Japs tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is.
อย่าโง่เหมือนลิงกองอีก ล่ะ
So best not dawdle, Jace. Hmm? Chin up. Good luck.
ไปโชคดี เย่รับภารกิจมาแล้ว ไปครับ ไปเราจะเข้าไปยังด้านในกันครับ ก็ยังมาตามหามีดโบราณให้กับ บัคอีกตามเคยนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเหมือง ใต้ดินนะ
Living a cave in waiting to happen.
อุโมงค์ใต้ดินเลยล่ะ เฮ้ย ดันดันดัน เฮ้ย แม่งใครมายกอะไรวะ เนี่ยมีศัตรูนะครับ สังหารโหด โอเค เดี๋ยวเราต้องไป โหดอีกตัวหนึ่ง โหดอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยจัดการได้สบายๆครับ ชิวๆ โอเค เดี๋ยวพี่ปุ๊ระเบิดขวดนะเนี่ย มีทั้งเหล้า มีทั้งระเบิดขวด เรียบร้อย เหมืองแร่ใต้ดินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มีไอ้ขี้เมามาอีกหนึ่งตัว สามตัวนะครับ ตรงนี้ เอาไงดีวะ ต้องรอให้มันมาตรงนี้นะครับ ขว้างก้อนหินไปแล้ว ขว้างก้อนหินไปแล้วนะ เดี๋ยวมันจะเดินมานะครับ เยี่ยม ไอ้ขี้เมามึงมาได้เลย แล้วก็เตรียมธนูรอนะครับ ง้างไว้รอเบย พอมันเข้ามายังรัศมีก็ จึ๊ก เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวโดของก่อน สิบเจ็ดเหรียญ เดี๋ยวมาซุ่มซุ่ม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย อ้อ ยิงที่หัว ธนูปักหัวครับ แม่งเกือบรู้เกือบรู้ เฮ้ย ไอ้ระเบิดขวด ชิบหายแล้ว โอ้ มา ได้เวลาบุ เรียบร้อย เจอ เอ็ม พี ห้า กู เอ็ม พี สาม ไม่พอนะต้องเจอ เอ็ม พี ห้า เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม พี ไฟว์ ครับ อือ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 เรียบร้อย เอ้ยยิงมันเว้ย อืออือ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์ มึงเคยเจอป่ะมึงเคยเจอ เอ็ม พี สาม เลยสิ เจอ เอ็ม พี ไฟว์ กูหน่อย อือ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 เรียบร้อย เอาโมโลทอฟกูไปกินไอ้สัตว์อ้า อือ อืออ้อ เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มา ตายซะสัตว์ เฮ้ย กูไม่เอาอาก้า เออ
Honestly, not in the mood for barbecue right now.
เรียบร้อย เก็บของไอ้เหี้ยเจสันแม่ง ลวนลามนะเนี่ยลวนลาม จับตูดเขาไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ไม่ใช่นะครับ นั่นไง เป็นเกย์ป่าวะเจสัน จับตูด หัวไหล่ตูดเออหัวไหล่ตูดไอสัตว์ เฮ้ยกูบอกไม่เอาไง เรียบร้อยสิบหกเหรียญนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปลุยต่อนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ ไปไปลุยต่อครับไม่สนใจไม่มีอะไรเกิดขึ้น checkpoint ไอ้เหี้ยมีเลเซอร์มางี้แสดงว่าต้องมี sniper ครับ
Snipers gotta take this slow.
เฮ้ย เหมือนไอ้เหี้ยนี่แม่งรู้ตัววะเนี่ย ดันไอ้สัตว์ ที่ก็ไปเรียบร้อยสอยได้หนึ่งตัวครับ โอเคไกลไกลเกินปะวะ ไกลแค่ไหนก็ใกล้ เข้าใจป่ะ ไกลแค่ไหนกว่าจะใกล้กันบอกที ไกลแค่ไหนกว่าจะรักไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ร้องมั่วแล้วครับ โอเคเรียบร้อย เคลียร์ได้สำเร็จตรงนี้ เอ้ยมี เฮ้ยไอ้ ไอ้ขี้เมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงที่หัวยิงที่หัวสัตว์ โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยนี่มา ฮ่าฮ่า เรียบร้อยสัตว์ เอาไปมึงเอาไปของมึงของกูใครหนักกว่ากัน พี่รถถังฝั่งทนเลยน้อง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อย่าไปพาดพิงถึงเขา เก็บกระสุนดิ ออก มีอะไรไหมวะ เอ๊ะ มึงมีทุกข์ด้วยเนี่ย นอนตายตาไม่หลับไอ้สัตว์ดี พี่อ้วนนะ พี่อ้วน โอเค ขอบใจมาก เดี๋ยวหาเก็บของกันนะครับ รีโหลดกระสุนอะไรให้เรียบร้อย ค่อยไปลุยต่อ เอส เอ็ม จี ห้านัดก็ยังดี เอ็ม พี ห้า กู เอ็ม พี สาม มันไม่พอครับ ต้องใช้ เอ็ม พี ห้า ฮ่าฮ่า มุกอาจจะดูควายๆนะ มุกอะ อืม ผมไม่รู้จะสรรหาจากไหนมาจริงๆ คนไม่ค่อยตลก เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว มันมาแล้วครับ เฮ้ย ไอ้โห แม่งระเบิดขวดเหรอ โอ้โห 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 เฮ้ย เหี้ย โอ้โห แม่ง ใคร โอ้โห คลังกระสุนกู โอ้โอ้ โอ้ มึงทำงี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย โอ้โห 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 ใครเล่นประทัดวะ เอาซะราบคาบเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่นี่ เออ มึงตายปะ ไป หินทับ ไอ้โง่ เรียบร้อย มึงเอาโมโลทอฟมาให้กูเลย ไป อื้ออื้ออื้อสัตว์ สัตว์ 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 ใครมาฟงมาฟักแถวนี้ เสียงสักกล้องเลยนะ
I see the... I gotta bring the roof down.
อื้ออื้อร้อย ก็ เฮ้ย อะไรแล้ว เฮ้ย อะไรแล้ว เฮ้ย แม่ง อยู่ไม่ได้ละ มันอยู่ไม่ได้ เฮ้ย ระเบิด อ้า สัตว์เฮ้ย โอ้โห sniper ส่องมาได้ไกล เฮ้ย ไม่โดนหรอกน้อง ที่ก็ไป ใครแม่นกว่าน้อง Enjoy Enjoy ตายหมด ตายหมด โอเค ผมจะอัพทีภารกิจ ทีภารกิจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขยายความก่อน กี้พูดไม่รู้เรื่อง จะอัพ part ละภารกิจ โอเค เข้าใจนะ <laughs> โอเคครับ ไป จบภารกิจนี้ก็พอ part เนี้ย โอเค สมาร์ทโฟน ใช้แล้วเนี่ย Android iPhone หรือเปล่า เฮ้ย หล่นไปนี่ไม่เหลือเนี่ย ไป
Let me try the compass.
เนี่ย สัญลักษณ์รูปวงแหวน มันใช้งานได้จริงๆ ที่เราเก็บมา โอเค เฮ้ย คอมโมโดดากอน ว่าไง หน้าตาเหมือนเฮ่นะมึงอะเหมือนเฮียเลย โอเค สามนัดจอด หนังเหนียวอะ คอมโมโดดากอน
Ew.
เอโย
Yeah, this isn't creepy.
โอเค รูปปั้น รูปเต่า กระดองเต่า อุ้ย แทงยา
A dead end.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
There's gotta be some way to activate it.
ดึงขึ้นมา เอ้ย สะเทือน สะเทือน อ๋อ เปิดประตู ไป เอ้ย มีอีกแล้วนะครับ คอโคไดจูเนียร์ จระเข้น้อย ตายซะ ขอบใจมาก อิ่มแล้วมึงวันนี้ คอมมานโดดากอน อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อุ้ย อ้า จบข่าวเลยเฮ้ย เอาใหม่ใหม่ โอ้ย อีกทีนะครับ อีกที เริ่มใหม่กันไหมเธอ โอเค มาเริ่มใหม่กันครับ ขอเนื้อหน่อยนะครับ ไป มันยากนะตอนเนี้ย มันยากมากๆเลย กระโดด เออ คราวนี้ได้แล้วมั้ง อุ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อึ๊บ เนี่ย กระโดด กรึบ กรึบ ตะคริวกิน เอ้ย จึกเอ้ย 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ย มาแล้ว ไอ้เหี้ย โคโคไดจูเนียร์ อ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เพิ่งพูด นี่ปืนอะไร อ้าว เฮ้ย กูยิงตรงนี้แม่งไปโดนตรงนู้น สะท้อนเหรอวะ มึงตายได้ไงเนี่ย กูยังไม่ทันยิงเลย โอ้โห แม่ง รีโหลดก่อน เฮ้ย งูไอสัตว์ มาคูฟอฟอฟอกูยิงตายเลยสัตว์ ไม่ได้ มาทำงี้ไม่ได้นะ มันไม่เฟี้ยวทำอย่างเงี้ย โอเค ไปเรียบร้อย โอ้โห แม่งเป็นหน้าผา เว้ย
Why do I get a bad feeling about this?
โอ้ย ลงไปยังด้านล่างนะครับ ว้าว สถานที่โบราณอีกแล้ว เฮ้ย มันใช้ระบบหินเหรอวะ เฮ้ย ไม่ อ้า โอ้โหเหี้ยเอ้ย โอ้โห ท่อนซุง ใช้ระบบหินนะครับ หินขึ้น หินลง โอ้ย ทับขาไอ้สัตว์ ทีบ ทีบ โอ้ย อุ้ย เฮ้ย
Well, not getting out that way.
กูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย เอาละฟอฟอฟอ อือ มึงลองอื้อเดินนะ กระโดด อ่า โอ้โห เหี้ย กระโดดทีแม่ง ใช้กำลังเยอะ ไป โอ้โห นี่ตรงนี้ ตรงนี้ อ้า
Wow.
ว้าว กูรอดมาได้อีกแล้ว เจสันพยายามบอก ไป เอ้ย เหี้ย อื้อ หนังหนา มึงอะ โคโคไดจูเนียร์ โคมโดดากอน เอ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าว
And another piece of the compass.
ชิ้นส่วนส่วนส่วนที่สามนะครับ
This place is coming down.
เฮ้ย ที่นี่กำลังพัง โอ้ มาเร็ว มันอยู่ไม่ได้แล้วครับ ไปเร็ว โอ้ไฟลวก ไฟไหม้ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งวิ่งสู้ฟัดสปินสปิน ก็ เอ้ย โอ้ยเหี้ยหินหินหิน หิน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  เฮ้ยกระโดดอ๋อ ไปแล้วไปแล้ว เออ ถ้าหินหล่นลงมาทับนี่หัวแตกแล้วเฮ้ยเหี้ย เฮ้ย โอเคเจอแสงสว่างครับ <sighs> จบไปกับภารกิจนี้นะ
You put a tracker on me, didn't you?
นายมารอฉันอีกแล้วเลย
Well, you're my favorite pupil.
เป็นไงบ้างผลงานอะ
Stay away from me.
Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector!
นายคงทำ ไม่สำเร็จอีกนี่ใช่ไหม
Apparently I'm no longer calling the shots, so uh, dismantle everything and split Keith open from the cutting
เฮ้ย
Wait,
shed, will you?
wait!
รอก่อน
Hold on. What's that, mate?
You're calling the shots.
จะมีข้อเสนอดีๆนะ
Hector! Good news. Apparently I'm back in charge.
เฮ้ยเก็บตัวไอ้เคสไว้ก่อนนะ
Yes, don't go Keith. No.
มันโทรบอกลูกน้องมันนะ
So,
ว่าให้เก็บตัวเคสไว้ก่อน
any close to finding me knife yet? Hmm?
I'm almost there, I think.
Almost there, sir.
What, are you serious?
นายมีเวลาไม่มากแล้วนะฉันเครียดมาก
All right, almost there, sir.
Go on, put the compass piece in.
โอเค นี่ฉัน ได้ส่วนที่สามมา
Right then. I'll sod off then, shall I? Keep safe.
โอเค จบไปครับกับภารกิจนี้ โอ้ยเสร็จแล้ว ได้ชิ้นส่วนมาสามอันแล้วนะครับภารกิจหน้าไม่รู้เป็นอะไร ก็ติดตามชมกันในตอนหน้านะโอเค สำหรับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับลาไปก่อน Say goodbye ไปละ